แรงมากเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจค่ะ ตอนนี้กระแสละครก็ค่อนข้างดีค่ะ ก็ตอนนี้ก็ปิ่นอนงก็ไปไหนคนก็เรียกแต่ปิ่นอนงหนูปิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็จะถามถึงพี่เวีย
อืม
ใช่
ตอนน้องมินจ้ะ
เพิ่มเป็น ยี่สิบสอง ตอน สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
โอ้โห
เพิ่มเจ็ดตอน
โอ้จากเดิมวางไว้เท่าไหร่ครับ
ใช่ ค่ะจากเดิมสิบห้าค่ะ ใช่ปกติ
ปลื้มไหมคะ
ดีใจหายเหนื่อยค่ะ ก็พวกเราก็ทำงานกันหนักขึ้น เพราะว่าเพิ่มตอน เพราะว่าก่อนจะ on เราก็ถ่ายกันไม่เสร็จอยู่แล้ว แล้วก็พอ on air เพิ่มตอนเราก็ทำงานกันหนักขึ้น แต่ก็ต้องขอบอกเลยว่าทุกคนเต็มใจแล้วก็หายเหนื่อยมาก
อืมพอเพิ่ม
ใช่ค่ะ
เขาเรียกปิ่นปักสวยกันหมดแล้ว
พอ
เจ็ดตอน
ว่า
ครับ
มีนเขาเรียกปิ่นปัก
<laughs> ไม่หรอกมันก็เป็นการแสดงค่ะ ก็ด้วยความที่เราต้องเป็นอาชีพเราอะเนอะใช่ก็ผู้กำกับสั่งอะไรเราก็ต้องทำให้เต็มที่ค่ะ
จูบจริงทุกฉากเลยไหมคะ
ทุกฉาก ใช่
พี่เวียเปิดซิงเราเลยป้าหรือว่าก่อนหน้านี้เคยจูบ
ไม่ก็เราไม่หลอกคนดูอ่ะใช่เพราะสมัยนี้คงไม่มีใครอยากดูจูบหลอกแล้วแหละใช่มินว่าก็มันก็ถือว่าเป็นการแสดงที่เราก็ต้องทำให้ผู้ติดตามชมได้อินไปกับเราด้วย
มีขอผู้กำกับบ้างไหมคะว่าซีนนี้ขอเป็น
อืมเป็นเพราะว่า
มุมมุมฉากหน่อย
ไม่เคยค่ะมินก็จะไปรอหน้าฉากแล้วก็ถามว่า ยังไงทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ส่วนใหญ่ผู้กำกับจะคุยกับพี่เวียมากกว่ามินจะไม่ค่อย
เป็น
เข้าเลย
คือไงจู่โจมเลย
จบเลย
เป็นเพราะพี่เวียหรือเปล่าถึงยอม
ไม่เกี่ยวเลยก็เรื่องก่อนๆก็มีบ้างค่ะใช่
อ่า
มีเขินๆอะไรบ้างไหม
เขินอยู่แล้วถามแปลกๆก็ก็มีบ้างค่ะก็แบบมันก็ใจก็เต้นตุบๆอะไรอย่างงี้มากกว่าใช่
อ่า แล้วเวลาฉาก love scene นี้ take เดียวผ่านเลยหรือเปล่าครับ
ส่วนใหญ่จะ take เดียวผ่านเพราะว่าพี่เวียเก่งค่ะพี่เวียเขาจะแบบว่าเขาจะรู้ว่าจูบจริงเพราะฉะนั้นเขาจะแบบเล่นครั้งเดียวผ่าน
อ่า
ต้องขออนุญาตคุณแม่อะไรก่อนไหม
ใช่ คุณแม่ทราบอยู่แล้วค่ะคุณแม่ก็จะแบบว่าจูบบ่อยจังอะไรเงี้ยคุณพ่อก็จะแบบ แบบว่าจูบน้อยลงไม่ได้หรออะไรเงี้ยใช่แต่ว่าคุณพ่อก็เข้าใจค่ะเขาพูดเล่นๆเฉยๆใช่เขาเข้าใจแต่เขาแซวเขาก็แซวเหมือนทุกคนเนี่ยแหละค่ะ
อธิบายให้เขาฟัง
อืมเขาฉาก
ใช่
love scene กันบ่อยอย่างนี้มีแบบแอบหวั่นไหวนอกจอบ้างไหมครับ
ไม่มีค่ะพี่เวียก็เป็นพี่ชายที่น่ารักแล้วก็
อ่า
จริงๆสนิทกันสนิทกันมากก็เล่นกันเหมือนพี่น้องเลยแย่งของกินกันอยู่ในกองตามปกติ ใช่
ในในในเรื่องนี้นอกจากพี่เวียมีข่าวกับเราแล้วพี่เวียก็ยังไปมีข่าวกับนางร้ายที่เล่นด้วยกันอีก
อ๋อพี่กิฟต์เหรอคะ
กิฟต์กิฟต์อ่า
เอ่อไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> ใช่ก็อยู่ในกองพี่เวียก็น่ารักกับทุกคนค่ะพี่เวียเขาก็ขี้เล่นคนขอนแก่นนะเนาะใช่ก็มีอะไรก็จุกจิกจุกจิกขี้เล่นไป
พี่เวียเขามีทีท่าจีบกิฟอะไรให้เราเห็นบ้างไหมครับ
ไม่มีนะไม่มีนะก็จริงๆเขาไม่ค่อยเข้าฉากกันเยอะ
อืม
ใช่ก็จะมีแบบว่าเวลาอยู่ในห้องเอ่อห้องแต่งตัวแล้วก็ห้องมันค่อนข้างเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาถ่ายรูปเล่นกันก็ถ่ายกันเยอะๆแต่เวลามินหันเห็นแบบว่าข่าวเอามาลงตัดแปะรูปสองคนซะงั้นเลย
อ่า
ใช่ออกตัวแทนพี่เวียนิดนึง